สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าครับ อากาศก็สดชื่นครับคุณผู้ชมครับ มารับลมนะครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งมีหยังกินบ่ในตลาดนะครับ คุณผู้ชมครับ ขออภัยบ่แม่นตลาดครับ เพิ่นสิมีขายพวกอาหารบ้านๆยามมื้อเช้าแล้วก็มีข้าวจี่นะครับ ซึ่งอยู่ในเคหะนี่แหละครับ เคหะชุมชนศรีสะเกษเนาะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนี่มอเตอร์ไซค์พร้อมแล้วครับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับขี่ไปเบิ่งว่าเพิ่นขายมื้อนี้เพิ่นขายบ่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสิไปซิมข้าวจี่แซ่บๆไปเบิ่งกันอ้าวมีมอเตอร์ไซค์อันนี้เร็วมาไปไหนน่ะโน่นมาจากไหนนี่ฮะไปโน่นแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ คุณผู้ชมครับว่าเพิ่นขายบ่ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในภายในเคหะชุมชนศรีสะเกษนะครับจะไปเบิ่งนะครับร้านข้าวจี่เพิ่นขายบ่เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับข้าวจี่ว่าเพิ่นขายบ่สรุปวันนี้ข้าวจี่เขาไม่ได้ขายเขาขายช่วงเย็นนะครับ ช่วงเช้าๆก็จะมีโจ๊กมีข้าวต้มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูที่อื่นครับตรงโน้นไม่ขายนะครับ ตรงนี้ขายเดี๋ยวเจอแม่ค้านะครับ ขายของอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะไปชิมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงโน้นข้าวจี่ไม่ขายครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูตรงนี้ว่าขายอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองถามแม่ค้าเขาดูนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างมีอะไรขายบ้างครับแม่ค้าวันนี้
มีน้ำพริกค่ะ มีน้ำพริก มีกุ้งจอบ
โอ้กุ้งจอบก็มี
มีปลาดุกย่าง มีไก่ย่าง มีไข่ ครบเครื่องค่ะ
อันนี้ข้าวหลามกี่บาทครับแบบนี้
ข้าวหลาม10 บาทจ้า
ข้าวหลาม10 บาทนะครับแม่ค้าบอกครับคุณผู้ชมน่ากินมากเป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิลองซี่มึงเปิดแมสซี่มึงข้าวหลามนะครับ คุณผู้ชมอยู่ในนี่แหละครับ อยู่ในขายอยู่เคหะครับคุณผู้ชมครับเคหะชุมชนศรีสะเกษครับนี่แหละครับเดี๋ยวผมสิลองซี่มึงว่ามันสิแซ่บบ่ฮะมีลูกน้องรอแล้วเว้ยเดี๋ยวให้ลูกน้องกินก่อนเลยหนึ่งคำอันดับแรกลูกน้องอยู่ไหนล่ะอันนี้แล้วให้กินก่อนเลยเดี๋ยวผมจะชิมดูนะครับข้าวหลามศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวข้าวหลามศรีสะเกษนี่ครับออกมันๆครับหวานนิดนึงครับแต่บ่หวานเยอะนะครับอร่อยครับ
อันนั้นเป็นนานนะ
สรุปแล้วแสบนะครับคุณผู้ชมครับข้าวหลามนี่ครับข้าวหลามไม้ไผ่ตั้งใจมากินข้าวจีนะครับมื้อนี้แต่ข้าวจีเพิ่นบ่ขายนะครับคุณผู้ชมก็เลยได้กินข้าวหลามแทนครับลาคุณผู้ชมแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ